สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมอยาฮากไม้ครับผม เป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคล มื้อนี้สิพาพี่น้องมา รู้จักกับ ผลไม้อีสานอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องที่ หายากแล้วล่ะเริ่มสูญพันธุ์แล้ว ก็คือ นี่พี่น้อง อ่าถ้าอยู่ ข้างทางอาจจะเสียงดังจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ต้นไม้ตัวนี้มีต้นเดียวเราอยู่ข้างทางนํ นะครับ เพิ่นเอิ้นหมากตังบี้พี่น้องผม อ่าสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่มีอายุ สี่สิบห้าปีขึ้นไปน่าที่รู้จักนะครับพี่น้อง ห้าสิบปีตีเป็นห้าสิบปีแล้ว นะครับห้าสิบปีขึ้นไปน่าที่รู้จักนะครับอ่าต่ำกว่านั้นก็คงสิบ่เคยเห็นเพราะว่าที่บ่มีนะ เพราะเป็นไม้ที่สูญพันธุ์แล้ว นะครับหมากตังบี้พี่น้องเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง นะครับ ที่ ลักษณะใบลักษณะกิ่งนี่ที่หลูลงข้างล่างพี่น้อง นะครับ ใบของเราเป็น ใบเดี่ยว ออกเรียงสลับสลับกิ่ง นะครับ รูปใบบ่ตายโตพี่น้องอาจจะเป็นใบหน่อยพันอาจจะเป็นใบหน่อยจังซี่ก็มี รูปไข่ รูปลี่ปลายแหลม นะครับหรือรูปใหญ่หรือใบใหญ่กว่านี้ก็มีพี่น้อง ลักษณะกิ่งนะพี่น้องเด้อนี่ สิเป็นคล้ายๆกับ เป็นออกสีเทาๆน้ำตาลอมน้ำตาลอมเทาจังซี่พี่น้อง ลักษณะกิ่งอ่อนๆคล้ายๆกับไม้พุ่มรอเลื้อยนะพี่น้อง พอจะเกิดขึ้นมาแล้วก็ กิ่งของเราสิหลู่ลงข้างล่าง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วออกหน่วยสุกแล้วก็ ปล่อยไปโดนก้อนนี้อาทิตย์หลวงโรยอาทิตย์บ่ได้เบิ่งเห็นหน่วยเล่าพี่น้อง ตามไปเบิ่งหน่วยพี่น้อง นี่ สุกแล้ว แล้วก็กินได้แล้วพี่น้องลักษณะข้างในข้างในเป็นแบบใดดี นี่พี่น้อง แล้วสิมียางมีเหมือกเด้อนี่มีเหมือกใสๆนี่ครับมีใน เอาไปตำพี่น้องเอาไปตำใส่กล้วยใส่บัก ใส่บักเฟี้ยง ใส่เอ่อ บักเขือคืน อ่าใส่บักเขือใส่บักเฟี้ยง ตำเมียงนี่พี่น้องสมัยตะกี้นี่ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามทงไฮตรงหน้าก็ได้บัก ตังบีนี่พี่น้องตำเมียง กิน อ่าอร่อยอร่อยอร่อยเป็น เป็นเมียงที่มีรสชาติจัดจ้านนะ อาสรรพคุณทางยาเป็นพืชเฉพาะถิ่นก็เลยบ่บ่มีข้อมูลพี่น้องแต่ว่ารู้จักแต่ว่าเราเป็น ผลไม้อีสานนะครับที่เริ่มสูญพันธุ์ นี่ครับตัวนี้ออกหน่วยพอดีพี่น้องผม ออกดอกออกเป็นกลุ่มแบบนี้พี่น้อง ออกดอกเป็นช่อนะครับ ออกผลก็ออกผลเป็นช่อแบบแบบคือดอกเพิ่น สวยงามอีกแบบหนึ่งพี่น้อง มีต้นเดียวในโขงเขตนี้ นี่ครับ เบิ่งไกลๆกันนี่เด้อพี่น้องเด้อลักษณะหน่วยเล่า นี่ครับ หน่วยดิบก็เป็นสีเขียวแบบนี้พี่น้อง แก่มากก็สิเป็นสีเหลืองนี่เริ่มเริ่มเริ่มเพิ่มเริ่ม เริ่มห้ามเริ่มเพิ่มเริ่มนี่แล้วครับที่หน่วยสุกก็มีหน่วยดิบก็มีนี่พี่น้อง ต้นอยู่ข้างใน แหวกบ่เห็นหรอก <laughs> ต้นอยู่ข้างในแล้วก็จริงแล้วที่รูลงข้างล่างเป็นพุ่ม แบบคือพี่น้องเห็น นี่ครับ เป็นผลไม้อีสานนะครับที่เริ่มสูญพันธุ์ นะครับพี่น้อง ถ้าถ้าเห็นหรือ นี่ก็อย่าตัดถิ่มนะพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวอีสานเฮา กับอนุรักษ์กันเอาไว้นะครับเพราะว่าเป็น เป็นความทรงจำ นะครับ ผู้ที่มีอายุห้าสิบอัพห้าสิบขึ้นหูหูจักดีนะครับพี่น้องรสชาติแบบใด ครับ ตำใส่บักเขือตำใส่บักเฟี้ยงตำใส่ กินเมี่ยง ย่ามเฮาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามทงไห้ทงหน้าเนาะ รสชาติจัดจ้านดีพี่น้องผม ครับพี่น้องเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับแนะนำผลไม้อีสานให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ได้รู้จักนะครับผม พี่น้องมักวิดีโอนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ติดกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ แชร์ไปนำอยากให้พี่น้องที่เฮาหูจักกันได้หู นะครับว่านี่คือผลไม้อีสานนะครับ กดกดกดติดตามนำพี่น้องสำหรับผู้ที่ยังไม่ทันกดติดตามเนาะ กดกระดิ่งนำพี่น้องจังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปผม คลิปนี้นะครับอำลาพระจากพี่น้องด้วยภาพของ หมากตังบี้นะครับ หมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องผม